ฏิบัตินะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่รายการคปททอล์กนะคะ เราก็จะขับร้องบทเพลงธรรมค่ะ วันนี้จะเป็นเพลงอะไรแล้วก็มีคุณค่าอย่างไรนะคะ เรียนเชิญดรใจเพชรกล้าชนเลยค่ะ
วันนี้เราจะ เชิญชวนพี่น้องมาร่วมกันร้องเพลงบูรณภาพนะคือเพลงแต่ละเพลงเราตั้งใจว่าเราจะร้องกันสักสามวันนะแต่ละเพลงเพื่อให้พี่น้องได้คุ้นๆบ้างนะเพลงบทเพลงแห่งธรรมนะมีหลายๆท่านช่วยกันแต่งอย่าง บูรณภาพก็พ่อครูสมณโพธิรักษ์แต่งนะบางเพลงผมก็แต่งบางเพลงก็ท่านนู้นท่านนี้นะช่วยกันแต่งเพลงแล้วก็ทำเป็นดนตรีมานะ วันนี้เราก็จะ ร่วมกันร้องเพลงชื่อว่าบูรณภาพนะ เราคงจะเคยได้ยินคำว่าบูรณาการนะ บูรณภาพเนี่ยภาพก็คือสภาพ สภาพที่มันดีเยี่ยมที่สุดสภาพที่เป็นประโยชน์สุขที่สุดต่อตนเองต่อผู้อื่นอันเกิดจากการบูรณาการนะบูรณะนี่ก็คือการ สร้างสรรค์นะนะการเอาข้อมูลต่างๆที่ดีงามเอาข้อมูลเอาองค์ประกอบต่างๆทั้งหมดนะมาสานพลังกันนะมาร้อยเรียงกันมาสานพลังกันมาบูรณาการกันนะด้วยปัญญาอันยิ่งนะให้เกิดประโยชน์สุขสูงสุดต่อตนเองและผู้อื่นนะนี่เรียกว่าบูรณภาพหรือบูรณาการบูรณาการจนเกิดบูรณภาพก็คือเกิดสภาพนะสภาพที่ดีเยี่ยมที่สุดนะซึ่งคนที่เก่งที่สุดก็คือพระพุทธเจ้านะและทีมของท่านก็พระโพธิสัตว์องค์องค์ต่างๆก็ช่วยกันจนเกิดสภาพที่ นะพ้นทุกข์พ้นชั่วได้สุขแท้ดีแท้อันยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่ที่สุดนะเป็นประโยชน์ต่อมนุษยชาติสูงสุดอ้าวเรามาร่วมกันร้องเพลงบูรณภาพกันครับ
แม้ภัยพิฆาตชาตินี้มีวิบากสุดยากตรากตรำซ้ำเติมซ้ำตาม ก็พยายามสุดความอุตสาหเสริมภัยร้ายปานใด ไม่ท้อคงเดิมยิ่งเติมเพิ่มแรงแห่งเพียร สุดลึกพระคุณสุดกล้าวสุดเสียงแม้เจียนใจขาดชาตินี้ มิอาจขยาดใด เพื่อฟ้าเพื่อดิน ถิ่นรัก ชาติไทย เชิดชูบูรณภาพจนตราบอสงไขย ไทยคือไทยเทิดไทยสุดใจ สิ้นใจเพื่อไทยนิรันดร์กาล
ไม่ว่า จะเกิดภัยใดๆยากลำบากเพียงใด นะ คนดีแท้ก็จะบูรณาการสิ่งที่เป็นประโยชน์แท้ต่อมนุษยชาติภาคเพียรฝ่าฟันไปเพื่อให้มนุษยชาติได้รับประโยชน์สุขอันยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่
เพื่อฟ้าเพื่อดิน ถิ่นรัก ชาติไทยเชิดชูบูรณภาพจนตราบอสงไขย ไทยคือไทยเทิดไทยสุดใจ สิ้นใจเพื่อไทยนิรันดร์กาล ไทยคือไทยเทิดไทยสุดใจ สิ้นใจเพื่อไทยนิรันดร์กาล
อ้าวพี่น้องมวลชนคนดีพร้อมไหมพร้อม พร้อมไหมพร้อม พร้อมไหมพร้อม รวมพลังคนดี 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 คิดดีพูดดีทำดีเสนอดีสลายอัตตาสามัคคีนิพพาสุขเย้ ขอบคุณพี่น้องคนดีทุกท่านครับ สาธุ